กลุ่มยาสมุนไพรหรือว่าพิกัดยาสมุนไพรที่บุคคลทั่วไปสามารถทำกินเองได้ในหน้าร้อนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวหมอจะแนะนำไว้สักสี่กลุ่มนะคะ ก็มีพิกัดตรีสมอ ก็คือลูกสมอสามอย่าง มีลูกสมอพิเภก ลูกสมอไทย แล้วก็ลูกสมอเทศ สามอย่างเนี้ยค่ะ จะเป็นบำรุงธาตุนะคะ แล้วก็สามารถที่ระบายอุจจาระได้ รู้ถ่ายรู้ปิด ก็คือไม่ทำให้ท้องผูก หรือว่าทำให้ท้องเสียจนเกินไปนะคะ อันที่สองจะเป็นเรียกว่าพิกัดตรีสินธุรส คือประกอบไปด้วยสามอย่าง สมุนไพรสามอย่างนะคะ มีรากมะตูม เทียนขาว แล้วก็น้ำตาลกรวด กลุ่มนี้จะแก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ดีพิการก็คือโรคที่เกี่ยวกับน้ำดี หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับความร้อนนะคะ แก้พิษไข้พิษฝี แก้นิ่วขับปัสสาวะได้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือตรียานรส จะมีสมุนไพรสามอย่าง มีไส้หมาก มีรากสะเดา มีเถาบอระเพ็ดเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะแก้ไข้ ดับพิษร้อน แก้เสมหะ เจริญอาหาร แล้วก็บำรุงธาตุด้วย ตัวต่อมาก็คือกลุ่มต่อมาก็คือตรีอมฤต มีรากมะกอก รากกล้วยตีบ และก็รากกระดอง สมุนไพรกลุ่มนี้จะแก้ไข้ แก้ร้อนใน แก้กระหายน้ำ ขับปัสสาวะ เจริญอาหารนะคะ คนทั่วไปสามารถเอาไปทำกินเองได้ค่ะ ปลอดภัยค่ะ